ไม่มีใครรู้หรอกว่าวันนั้นอะไรเกิดขึ้นกับฉัน ฉันได้ลงไปดิ้นกองกับพื้นแบบว่าไม่มีใครมาลัง ฉันทุรนทุรายเดือกดิ้นนอนกลิ้งบนคอนกรีตที่เปียกน้ำ พอรองเท้ามันกินขาฉันจนกระดูกร้าว กระดูกร้าวเลย โอ้ย รองเท้ากินคน จังหวะก่อนนั้นยิงมาโฉบหยุดที่หน้ากองทัพ โอ้ย หน้ากองทัพที่ฉันนะฉีดน้ำ ฉันดักรอเพื่อจะทำเพื่อให้เธอร้าวราน ใช่ มันเป็นหน้ากองทัพที่ฉันฉีดน้ำ ฉันตั้งป้อมเพื่อแบบว่าจะรังควาน เพื่อพิชิตสาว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 ๆเดินมา ฉันก็จะปะแป้งให้เธอสำราญ แต่ว่า มันเกิดอะไรขึ้นวะ ฉันกระโดดก้าวไปอยู่ข้างหน้าแล้วมันลื่นเว้ย ไอ้นั่นมันกัดขา และมันงับมันงับไปเลย งับขาฉันเข้าไป โอ้โห แทบตาย มันกินเข้าไปครึ่งขาแล้วมันบีบ มันบีบเว้ย แล้วตอนที่มันงับอ่ะ มันงับติดเลย แล้วมันไม่ออกเลยเว้ย ฉันทุรนทุรายมากเลยวันนั้น แล้วมัน ใครไม่โดนไม่รู้หรอก รองเท้ามันกินคน